สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราก็จะเล่นเกม Aooni Nightmare ซึ่งเป็นเกมผีหลอนๆนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นกัน อ้าวแล้วคนหายไปไหนกันหมดวะทำไมไม่ได้เข้าอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเอ้ยทำไมผมเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เอ้ยผมไม่ได้เล่นมา3 ตาแล้วนะ What ผมไม่ได้เล่นมา3 ตาแล้วผมรอมา3 รอบแล้วนะนั่งหน้าเลยเนี่ยอ๋อหรือว่าเราต้องนั่งรอเนี่ย นั่งรออยู่นั่งรอ อยู่กับที่ไม่ขยับไปไหน นะครับทุกคน What มันใครอ่ะเออมีอนันตเป็ดนั่งข้างผมอะไข่มันพิมพ์นะ ว้าวเขานั่งข้างผมแล้วสวัสดีครับThanks for watching หน้านี่ใช่เลยเนี่ย Thanks for watching ชัดๆเลยเนี่ยบลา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 เฮ้ยทำไมมี4 คนแล้วในห้องมีกี่คนเนี่ยทำไมมีเยอะกว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 11เอ้ยนับใหม่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11แล้วทำไมมี7วัดแล้วคนหายไปไหนกันหมดวัดมันเกิดอะไรขึ้นอ๋อมันเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นกับทุกคนเอาเข้าไปไม่ได้ด้วยผมเข้าไปไม่ได้ผมรอแล้วหลายรอบอะไรเนี่ยการไล่ล่า2ไปเลยไปเลยเย้มาก่อนมาก่อนเลยอย่าแย่งเอ้ยมาก่อนมาก่อนมาก่อนเอ้ยอย่าแย่งเอ้ยเฮ้ยมาก่อนเอ้ยอ้าวนักเรียนทุกคนหยิบดินสอแล้วสมุดขึ้นมาคาบแรกที่จะเรียนคือตึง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 โอเคทุกคนไปกินข้าวได้ตอนนี้ยังไม่ได้เรียนเลยไปกินข้าวก่อนนะปาใส่หัวเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยได้เล่นแล้วเย้ บอกว่าผมจะเข้าไม่ได้ เย้เข้าได้แล้ว อ๋อ เอา teacher ซึ่งเป็นผู้สร้างเดียวกับเกมเปต้า นะเปต้า สวัสดี นะครับ เรามีการสอบในวันนี้นะครับ ทุกคนถ้าได้คะแนนน้อยก็จะสอบไปบ้านแล้วไม่ต้องกลับบ้านเฮ้ย what อะไรวะน่ะ เฮ้ยทำไม monster นี่คืออะไร ฮะเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นอะ หัวหน้าตุ๊กตาและนำมาที่นี่ ฮะ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น เพื่อนคิดเหมือนกันเลยเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ย แต่คิดว่าจะไม่เห็นหน้า ฉันเห็นนะฉันเห็น อ๋อกด นี่ค่ะ เหล็กที่ เห็นไหม ชิบหายแล้วเรียบร้อย แอะ ตายคนแรกแล้ว เล่นตุ๊กตาตายคนแรก มาทุกคน เทคที่สอง เมื่อกี้ตายอีกแล้ว เล่นตุ๊กตาตายตุ๊กตาอะไรคืออะไร คุณครู บอกมา ถ้าครูไม่บอกอ่ะครูโดนผมแน่ วัด พิมพ์อะไรกันบ้างนะ โอ้ย10 บวก 10ได้10 <laughs> เอาวะ10 บวกเอ้ยบ้ามาแล้วนะครับเย่เย่ ไม่ออกห้องเซฟอะเอาดิ ผีเข้ามาให้คนอื่นรออะ อยู่เหลือคนเดียวออกเกมเลย เอาแล้ว มา คุณครู
อ้าว สวัสดี
คุณครูสอน
เรามีสอบวันนี้ พวกคุณตรวจสอบให้แน่ใจว่าเรียนรู้หรือไม่
โอเคครับ
แต่คุณสอบไม่ผ่าน คุณก็จะไม่ได้กลับบ้าน
คุณครูครับโอเคครับ
ได้ยินไหมอ๋อ
อ๋อตัวอะไรคุณครู
นี่มันตัวอะไรอ่ะ
ช่วยคุณเลือกแล้ว
ว้า
คุณครูโดนจับแล้ว อ๋อ เรียบร้อย
หาตุ๊กตาให้เจอ
เราไม่หาตุ๊กตาเหรอ อืม มันเกิดอะไร มันมาแล้วปิดเลย ปิดเลย ใครตาย ใครตาย มาทางนี้เหรอ โอ้ยมันมาแล้ว หรือมันจะรู้ได้ ใช่ป่ะหรือมันจะรู้ได้ถ้ามันจะรู้ได้มันก็ดีอะ วาร์ปเลย ตุ๊กตาทั้งหมด8ตัว แล้วตุ๊กตามันอยู่ไหน ห้องนี้มีตู้ไหม แต่มันรู้สึกมันเริ่มม่วง เห็นแล้วเห็นแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว บอยเพื่อนตาย ตายใช่ปะ น่าจะอยู่ห้องข้างๆ ในห้องนี้แหละ โอเค เรียบร้อยประตูพัง เข้าตัวละรู้สึกแปลกๆ นี่ตุ๊กตา แล้วเราจะม่วงเข้าตู้นะ หน้าจอเริ่มม่วง ทำไมมันเริ่มม่วงแล้วไม่มีเลย มันทะลุกำแพงแล้ว ข้างฝั่งเนี้ย เสียงฝั่งนี้เพื่อน ตุ๊กตาก็น่ากลัวจริงๆ อุ้ยอุ้ย เข้าแล้วเข้าก่อนแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเรียบร้อยตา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 ย เอื้อนั่นไง อ่า เฮ้ยเหลือกี่คนเนี่ย 1 2 3 3 4 5 6 7 7 คนเอ้ยไม่ได้6 คน แล้วเราตายตอนนี้มีตุ๊กตาโอ้ โอ้ไม่นะ โอ้ ไป ตัดไปที่เก็บปลูกสวน มา เรามาอยู่เกมอาร์เคดแต่จริงไม่ได้เล่นปลูกสวน แค่พูดเฉยๆ เสียงหัว โอ้โหโอ้โหแหลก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  มา มาดูสิว่าไม่ได้เล่นนานฝีมือหายไปแล้ว เอื้ออะไรไงมันตายแล้ว อุ้ย อุ้ย เอื้อเรียบร้อยแหละแหลกแหลก แหลกจัง เอื้อนั่นไงตายเลย โอ้โห มีอะไรขายบ้าง โอ้ไม่มีของใคร นี่เอานี้นะ นี่ไงแพ็กเกจมีอะไรบ้าง โอ้ น่าสนใจ แต่เงินหมดแล้ว ร้อย อุ้ยไม่โดนอ่ะ โอ้ยจบเลย นั่งดูคนอื่นเล่นแล้วนะ บักอีกละต้องนั่งดูคนอื่นเล่น ปังปังเรียบร้อยตาย หลังหลัง คนนี้ไม่ชอบดูหลังเลยเมื่อกี้ก็โดนฆ่าข้างหลัง บอกว่า จับตุ้มจับตุ้มตุ้ม เอ้ยอยู่ตรงนี้ เอาละ วัดละเรียบร้อยเรียบร้อยตุ้มตุ้มแน่ไง ตายนะ เรียบร้อย นี่ไงนี่ ตายเร็ว โอ้โห น่าจะ เอ๊ะ ข้างบนบนหัวบนหัวใช่ บนหัวบนหัวอ่ะ ตุ้มเอ้ยไม่ทัน จะกดตั้งนานแล้วเนี่ยแต่ว่ามันคิดอยู่ว่า มันจะถึงไหม เฮ้ยเฮ้ยตายแล้วตายแน่ตายแน่เราตายแน่เรา เฮ้ย เอ้ย นั่นไง แหลกไงแหลกไง แบบนี้เราเอาแบบนี้เลย เอฟเฟกต์ก็ได้ เราไปคิดเอง นะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เล่นวิดีโอนะครับ แต่จริงก็ไม่อยากเป็นหรอก แต่ซื้อมาแล้ว ก็ต้องไป เอา ยิงนะ ยิงจริงนะ ต่อยแม่ง เออเรียบร้อย มันน่าห้าวเลย เอ้ายิงไม่โดน ไว้เลยอ่ะ มาสองตาสุดท้าย ตานี้เอาจริงอะ นั่นไง เอาจริงแล้วตานี้มาตาสุดท้ายแล้วเอาจริง ตาเมื่อกี้หยอกหยอกเมื่อกี้หยอกไปแล้ว ลืมไปไอ้ภาพเมื่อกี้ ลืมไปแบบไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไร นะไม่มีอะไร อย่าไปจำอย่าไปจำ นี่สองคนแล้ว มาหามันมากระโดดโดด นี่ไงโอ้โหมันเลย มือลั่นไปสวยอะ มือลั่น มือลั่น นี่ ยิงไม่โดนอ่ะ ก็เปิดล่างจริงอ่ะเนี่ย กระสุนไม่ reload ครับ เอาอีกแล้ว reload แหละแต่โคตรช้าเลยเพราะมันแหลก โดนยิงตายเลยนะ เรียบร้อยเลยไม่น่ายิงเลย เอายิงคนที่แบบไม่เห็นไงต้องยิงคนที่แบบเห็นไง ยิง โอ้โหแล้วปืนนี้ น่าจะไม่น่าชอบซะด้วย สวยสวย ข้างหลังข้างหน้า โอ้ยเรียบร้อยเลย แต่แถมอ่ะ อยากซื้อเนี่ย7 ชั่วโมง3 ทุ่ม มาละหลังเออ เรียบร้อย แล้วก็ส้มตาย <laughs> นั่นไง แถมอีกสักตา เอ้าเปลี่ยนด่าน ทำกี่ เฮ้ยอะไรไม่ทันน่ะ ไม่น่าออกเลยอ่ะ ไม่ออกก็จบแล้ว ร้อย นี่ ผู้ตัดสิน นี่ โดนไปดิ มันไม่ใช่โปรนะแต่มันยิง โอ้ย เรียบร้อย นี่เลย เล่นเลย ขึ้นมาตรงนี้บ้าง เรียบร้อย อีกคนนึง จริงดิ อุ้ย300เฮ้ย ยิงไม่ทัน เรียบร้อยตุ้มตุ้ม มีคนหนึ่งที่ตายตุ้มตุ้มอย่าบอกตุ้มตุ้มคนที่ติดนี่แหละ เสื้อเหลืองตายไม่ใช่แล้วเสื้อเหลืองเซียนแบบนี้แน่นอนไม่ตาย มันตึงนะ เฮ้ยเฮ้ยเกือบตึงเฮ้ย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  เกือบตึง โอ้ยเกือบยิงโดนแล้ว โอ้สายซุ่มสายซุ่มมา ตุ้มอย่าบอก ตุ้มเรียบร้อย เพื่อน โอ้โหมาข้างหน้าด้วย ทำไมไม่ไปข้างหลัง ยิงเลย เรียบร้อย ฮะ ยิงจากไหนครับ ยิงจากไหนผมไม่รู้อ่ะ เรียบร้อย โอ้โหพี่ เมาผิดด้านอีกแล้ว ขอให้ถึงไม่ถึงอีกแล้ว เลเวล23แล้วจะ24แล้ว หรือคลิปหน้าจะเล่น Free Fire ดิ มันได้น่าสนใจ เฮ้ย จะบอกว่า จะตาย ผมเล่น เสีย เดี๋ยว งั้นผมจะเปิดแล้วเอาจริงละ เดี๋ยว พี่ใจตั้งใจเล่นงั้น ผมตาหน้าผมจะชนะให้ได้เลย จะชนะให้ได้เลย มันตามหลังมาไม่ใหม่ เฮ้ย จริงนะจริงนะ มาเลยมาเลย นี่ยิงอะยิงยิง เฮ้ย ข้างหน้ามีเปล่า จากการเสื้อเหลืองเลยเมื่อกี้มาฆ่าผมเย้ เมื่อกี้ส่งข่าว
ลูกแม่นะเซียนทำไม
อ๋อ
เดี๋ยว ฉันต้องปิดตกหรอก
กระสุนไม่ไป เพราะไม่ได้กดยิง เห็นได้ไงอ่ะ มันไม่เนียนอ่ะ เออ มันก็ไม่เนียนจริง ตุ้มอะไรบางปุ้งชิง ตุ้มเรียบร้อย ทำบ้างทำบ้างทำบ้าง มาอะไรปุ้งชิง ยา
เรียนเสร็จแล้วไปอ่านหนังสือดู ที่เสียงภาษาไทย
เฮ้ยเขากำลังฟังอยู่งั้นเรา
โอ้โหกูกินขนมไม่ได้
เข้าเลยดี
เต็มขยะของช้านั่นน่ะนี่ โอ้ย มันจะ มาอีกมะ จะไม่มากกว่าจะยิงกะติ